หน้ามนไอ้หนุ่มหน้ามนคนเสาให้สระบุรีในนามว่าเทพนรสิงห์เทพนรสิงห์88ล่องน้ำเปิดในผายไล่บทไล่บี้ขยี้ขยี้ขยี้มาแล้ว
เอาละครับใครก็ได้ครับของช่วยพระราชทานใบใหญ่สุดของพี่หมายได้เหมือนกันด้วยศักดิ์ศรีทั้ง88ทั้ง88และประดูทองเพราะทั้งสองลำนี้มีสิทธิ์ของช่วยจากกันทั้งคู่แต่ใครจะของต้องอยู่ที่ตอนเข้าเส้นชัยอย่างเดียวว่าแล้ว88ว่าแล้ว88เปิดขยมมาเปิดขยมมาขยมกอดคอกอดคอไปดูว่าไงพี่ละอละอบอกว่าไงละอจะไหวไม่ไหวเพราะละอคอแล้วละอคอแล้วสู้แล
ว่าแล้วเอาเลยเว้ย้ 100 เมตรสุดท้ายบวชอมันคอเลยเว้ยบวชอมันคอเลยเว้ยว่ายังไงในเมื่อแป๊ะไม่ยอมคอบวชอคอตับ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 แต่ว่าแพ้เดินที่88บอกว่าเที่ยวนี้88จะหนีว่า88บอกว่าเที่ยวนี้88ดี88ดี
ว
ว่าแล้ว 88จะหนีประดูทองประดูทองกอดคอ88หนีเลย88หนีแล้ว88หนีแล้วดู
88 88